งานนี้ขอบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับลุงพลหรือป้าแตนเลย สายฟาดฟาดกันสนานสนั่นกันไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเต๋าเวอร์จิเนีย Channel 2ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ
นะครับในมุมมองของผมนะครับใครก็รู้คุณไม่ถูกกัน นะครับคุณไม่ถูกกันนะครับพี่หนึ่งฤทัย ไม่ถูกกับปกรณ์ นะครับนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเคยสนิทกับเมโกะ นะครับเคยสติเคยไลฟ์ด้วยกันกระติ้งกระจิกไอ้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 ฟาดได้แป้งอยู่ด้วยกันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเอาหรือไม่จริง นะครับเคยสนิทกัน นะครับแต่พออยู่ด้วยกันไปรู้กำพืชกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเลยทะเลาะกันเองพอทะเลาะกันเองเสร็จนะครับหาวิธีจะจัดการกันอยู่เก็บเป็นความแค้นส่วนตัวเอาไว้ นะครับหาวิธีจะเล่นกันอยู่ นะครับนะหาวิธีจะเล่นกันอยู่นะครับเก็บความแค้นส่วนไว้รอให้พลาดก่อนรอให้มีแนวร่วมก่อนบังเอิญพี่หนึ่งฤทัยมันมีปัญหากับปกรณ์นะครับเมโกะก็เลยเสริมทัพเข้าไปใหญ่เลยครับนะเพื่อจะตอบโต้อยู่แล้วจริงหรือเปล่า มันเรื่องจริงพี่ใครๆก็ดูรู้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเมโกะเขาไม่ได้พูดถึงเมโกะเมโกะออกมา ไม่ยอมไม่ยอมพูดอย่างนี้ไม่ยอมไม่ยอมเนี่ยความแค้นส่วนตัวล้วนๆดูก็รู้ นะครับนะส่วนพี่หนึ่งฤทัยก็เอาไม่ได้เว้ยนะครับนะครับไม่ได้เว้ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับนะเล็กจิตดาวหมอเล็กจิตดาวเคยสนิทกับปกรณ์ นะครับแต่หันมาสนิทกับเล็กจิตดาว นะครับเล็กจิตดาวก็นะครับจะด้วยอะไรเรารู้เบื้องลึกเบื้องหนาเบื้องตื้นกันนะครับนะก็ไม่ชอบกันเมื่อก่อนสนิทกันแล้วไม่ชอบกันต้องจับมือพี่หนึ่งฤทัยเนี่ย ความแค้นส่วนตัวไปละ นะครับถามตรงๆนะครับเอาถามตรงๆโอ้โหนะครับนะนะครับนะจะลบกันโดยอ้างเรื่องนะครับโดยจะซัดกันโดยอ้างเรื่องที่คอนเทนต์ต่างๆว่าจริงหรือไม่จริง นะครับนี่แหละมันของแท้กว่าสุเทพพูดตรงกว่าโดยอ้างเรื่องที่มาพาดพิงกันเหลืองมีการอย่างนั้นจริงๆแล้วมึงไม่ถูกกันโธ่ จริงๆมึงจะฟาดกันอยู่แล้ว มึงจะเอากันอยู่แล้ว ใช่ไหมคุณหมอเลนซี่ จริงๆมึงก็เหม็นกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็อ้างเรื่องที่มันมีตรวจฉี่จริงไม่ตรวจฉี่จริงเอามาเป็นพิธีที่จะหาเรื่องมาฟาดฟันกันเฉยๆโถ่เอ้ยนะครับนะนะครับนะพอได้แล้วนะครับ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเลย
ฝั่งเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าจะรักกันได้ตลอดไป นาทีนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าผิดใจกันขึ้นมาก็ฟาดกันสนานเหมือนอย่าง เรื่องราวของทั้งสี่คนนี้ ก็ลอง ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ
ผมบอกตรงนะสุเทพทองคำผมไม่ได้ไปร่วมอะไรกับเขาหรอก นะครับนะแต่ว่าผมไม่ได้คาดหวังนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการ ตรวจฉี่ตรวจเยี่ยว แล้วก็จับมันได้นะครับนะ เขาเล่นงานมันเยอะแล้ว นะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นงานมันเยอะแล้วยังเอาอะไรมันไม่ได้เลยคนใส่หน้ากาก นะครับนะเพราะว่าอะไรมันใส่หน้ากากอยู่นะครับมันใส่หน้ากากอยู่ไม่ว่าจะเป็นนะครับนะ10G แสวงเครื่อง ไอ้โจ้34อะไรเนี่ยนะครับเดินไปดูมันหน้ากากมันที่พัทยาตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นใคร นะครับยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นใคร นะครับอาจจะรู้แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะเอาผิดมัน นะครับนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่มาได้ถึงขนาดนี้มันก็เก่งของมันแหละนะครับระดับหนึ่งแหละ นะครับมันก็เก่งของมันระดับหนึ่งแหละ นะครับมันอยู่ได้ <laughs> ต้องยอมรับนะส่วนสุเทพทองคำเนี่ยนะครับโดนเป็นหนึ่งคดีแล้วเนี่ยนะครับผมไม่เก่งเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> ผมไม่ได้ว่าผมเก่งนะแต่ว่ามันก็เก่งระดับหนึ่งแหละนะครับนะแต่ว่านะครับเรานะครับนะก็ไม่อยากจะอยู่เฉยๆให้มันมาด่าพ่อล้อแม่เราใส่หน้ากากแล้วเที่ยวไปด่าพ่อล้อแม่คนอื่นเขาเราก็ต้องตอบโต้มันบ้าง นะครับจะได้เท่าไหร่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นาทีเป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่งฤทัยเป็นกำลังใจให้กับคนนิรนามนะครับเกามันก็ยังดีนะครับนะถ้าผมมีอะไรจะช่วยได้ก็ให้บอกสุเทพทองคำนะครับสามท่านนี้สุเทพทองคำก็จะช่วยนะครับนะ ผมพูดเป็นกลางนะครับส่วนเรื่องที่มีปัญหากันเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเคลียร์เองเถอะนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องเอาเรื่องตรงนี้นะครับมาเป็นข้ออ้างที่จะลบกัน นะครับนะเป็นชนวนนะครับที่จะลบกันนะครับมันไม่เกี่ยวหรอก นะครับไม่พอใจกันอยู่แล้วแหละนะครับจะซัดกันก็ซัดเลยใจหน่อย <laughs> ไม่ได้ยุนะเนี่ย <laughs> ว่าผมยุอีก <laughs> ใจหน่อยเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบนะครับเปิดก่อนได้เปรียบขนาดนี้แล้วเนี่ย นะครับแล้วผมมองว่าถ้าเกิดคุณนะครับนะอ้างนะครับสวัสดีครับพี่เอี้ยงสวัสดีครับเปียวมาล่าสวัสดีครับน้อง เดี๋ยวตั้งตายสิกัน <laughs> สวัสดีครับพี่หนูเล็กสุพรรณนะครับนะพี่เจียนจันแจ่มสวัสดีครับ เปียวมาล่าสวัสดีครับนะเอี้ยงรู้มากสวัสดีครับ พี่ดีกายแฮนสันสวัสดีครับ นะครับถ้าคุณมาอ้างนะครับว่าไม่มีการตรวจเยี่ยวที่มันทุเรศนะครับนะ รู้แล้วไม่ชอบกันอยู่แล้วนะครับลึกๆแล้วเนี่ยไม่ชอบกันอยู่แล้ว เหม็นขี้หน้ากันอยู่แล้วอาจจะเปิดเลยนะครับไม่ต้องไป StreamYard หรอก นะครับเปิดช่องใครช่องมันใส่ไปเลยนะครับนะ นะครับก็จะหาพรรคหาพวกคนที่หาพรรคหาพวกคือคนที่อ่อนแอดูป่าสุเทพทองคำคือคนที่อ่อนแอ นะครับคนที่เขาเข้มแข็งจริงๆเขาไม่เอาพรรคเอาพวกหรอก นะครับนะใส่เลยนะครับเหมือนสุเทพทองคำเนี่ย นะครับไม่ต้องไปจับมือกับช่องไหนช่องไหนเพื่อจะไปถล่มช่องนั้นช่องนี้หรอก นะครับนะครับเปิดเลย นะครับนะไม่ชอบก็คือไม่ชอบสุเทพทองคำบอกเลยนะครับใช้เดียวนะครับจะพังก็พังไปเลยนะครับนะช่องจะดับก็ดับไปเลยนะครับเราเลือกแล้ว นะครับเราถ้าเราคิดว่าเราถูกจะไปกลัวอะไรล่ะ นะครับถ้าเราคิดว่าเราทำถูก FC เขาดูรู้ FC เขามีสมองเขาก็จะเลือกชมเลือกเสพเองสื่อ นะครับนะถ้าพังก็ไม่เสียใจเพราะว่าเราได้เลือกแล้ว นะครับไม่ใช่พังเพราะคนอื่นเลือกให้เลือกทางให้ นะครับนะถ้าจะเดินไปแล้วตกบ่อตกหลุมก็เราเลือกแล้ว นะครับเราเลือกมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว นะครับนะครับเราจะไม่เสียใจแต่ถ้าเราจะเสียใจเพราะเราไปเชื่อใครก็ไม่รู้บอกว่ามึงไปเส้นนี้แหละปลอดภัยแต่เดินไปเดินไปตกหลุม <laughs> ตกเหวตกเหวตาย <laughs> กูไม่น่าเชื่อมึงเลยเดี๋ยวไอ้นะผมบอกเลยนะครับ
ก็คบยค่ะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอจิเนียร์ แชแนล2ด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้แหละนะครับสำหรับสามท่านนี้นะครับนะครับจากใครมาด่าพ่อด่าแม่ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละ นะผมเข้าใจพี่นาทีนะผมเข้าใจพี่นาทีนะครับนะสมมติว่าใครมาด่าพ่อด่าแม่ผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างแหละ นะครับนะส่วนเรื่องที่ว่า จะ กุเรื่องเป็นคอนเทนต์มันไม่ใช่ประเด็นหรอกพี่ นะครับแล้วไม่ต้องกลัวแบบไปพิมพ์คอมเมนต์แบบโอ๊ยกูกลัว FC จะโดนเขาหลอกโง่เป็นควายสำหรับพี่โรธิยาเศรษฐี FC เขาฉลาดกว่าคุณนู่น นะครับเขารู้หมดแหละ นะครับแต่เขาอยากที่จะนะครับนะครับเอาคืนมันบ้างสวัสดีประจุบชาแนลสวัสดีครับ พี่โรธิยาเศรษฐีนะครับอยากจะเอาคืนมันบ้างนะครับสักนิดก็ยังดี นะครับนะครับใช่ไหมล่ะ นะครับอยากเอาคืนมันบ้างสักนิดก็ยังดี นะครับนะ อะไรอะไรเนี่ยนะครับเขารู้หมดแหละ นะครับเขาแยกแยะเป็นนะครับ FC น่ะ นะครับเขาแยกแยะได้ นะครับไม่ต้องมากลัว FC ไม่รู้กลัวอย่างนั้นมันไม่มีการตรวจเยี่ยวจริงจะตรวจจริงไม่จริงมันไม่ใช่จุดโฟกัสนะครับไม่ใช่จุดโฟกัสครับ นะครับเอาคืนบ้าง นะครับเอาคืนมันบ้างมันด่าพ่อด่าแม่เราอยู่ปาปาปาอยู่เนี่ย นะครับ ใช่ไหมผมพูดถูกไหม นะครับ